ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะนะทุกท่านนะครับ วันนี้มาก็มาพบกับผมชัยสไนเปอร์เช่นเคยนะครับ มาพร้อมกับอุปกรณ์การหาปลาของผมนะครับ หนังสติ๊กนะครับ แล้วก็รอกครับ นี่นะครับ รอกแล้วก็ลูกดอกนะครับ เงี้ยงพับนะครับ วันนี้ผมก็มาหมายเดิมนะครับ หมายเดิม นี่นะครับ หมายเดิมครับ หมายใต้สะพานใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา จะ สิบเอ็ดนาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วนะครับ ฝนก็จะปล่อยๆนิดหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ฝนปล่อยๆครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวลอยหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นตัวหรือเปล่านะครับ หมายสวยนะครับ หมายนี้ หมายเดิมนะครับ หมายใต้สะพานใหญ่นะครับ ธรรมชาติของเกาหลีนะครับ เริ่มจะเข้าหน้าร้อนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เดือนมีนาครับ ปลายปลายเดือนมีนานะครับ เดี๋ยวเราไปดูไปชมกันเลยนะครับ ว่าจะเจอตัวหรือเปล่านะครับ ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนานาทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม ที่เข้ามาดูกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกด subscribe ให้กับ ผมนะครับชัยสไนเปอร์นะครับ ต้องขอขอบ นะครับ ขอขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะเจอตัวหรือเปล่านะครับ วันนี้ครับ ไปกันเลยครับ เอาโดนครับตัวนี้ โดนเข้าโอ้หลุดโอ้โห เสียดายมากครับตัวนี้ หลุดไปแล้วนะครับ โดนเข้าจุดไม่ค่อยดีนะครับ เดี๋ยวเราเอาใหม่นะครับ ลองดูนะครับ ไม่โดนนะครับมันอยู่ลึกนะครับ ตัวเมื่อกี้ใหญ่มากครับ หลุดครับเสียดายมากครับ เจอตัวเล็กครับ อยู่ใต้น้ำครับ นี่น้ำมันใสนะครับที่จริงมอง ดูเหมือนไม่ลึกนะครับแต่มันอยู่ลึกนะครับอยู่ใต้น้ำนะครับ โอ้โดนนะครับ โอ้ย โดนแล้วครับ ตัวใหญ่มากครับตัวนี้หลุดหรือเปล่าเนาะ อย่าหลุดนะครับอย่าหลุดโอ้โห ดูนะครับ อย่าหลุดนะครับ อย่าหลุดนะครับโอ้โหตัวใหญ่มากครับตัวนี้ เสียวหลุดมากครับกลัวมันหลุดมากครับ หลุดแล้วครับโอ้โห ว่าแล้วครับ เสียดายมากครับ โอ้โห น่าจะโดนเข้าไม่ดีนะครับ เพราะมันไกลครับ เสียดายมากครับเสียดายเสียดายจริงๆครับ โอ้โห น่าจะใจเย็นๆนิดหน่อยนะครับโอ้โห ถ้าเราใจเย็นๆรอให้มันออกมาดีๆนะครับ ยิงโดนเต็มๆไม่ไม่น่าหลุดครับ แต่นี่เราใจร้อนนิดหน่อยนะครับ ยิงไม่ทะลุนะครับถ้ายิงทะลุครับดูเงี้ยงครับนี่เป็นเงี้ยงพับนะครับ ถ้ายิงทะลุนี่ไม่มีหลุดนะครับ น่าจะยิงไม่ทะลุนะครับเพราะมันไกลครับ เสียดายครับเสียดายครับ ไม่เป็นไรครับเอาใหม่นะครับ โอ้โหโดนนะครับ โดนครับโอ้โหเข้าปากเต็มๆนะครับ ไม่มีหลุดนะครับแบบนี้ โอ้โห ยื้อมันมากครับตอนนี้ ตัวไม่ใหญ่ครับ ไซส์ เจ็ดแปดขีดนะครับ นี่นะครับ ตัวก็ไม่ค่อยใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับตัวนี้ โอ้โห หนังสติ๊กนะครับ เดี๋ยวผมดึงขึ้นนะครับ โอ้ ฟานนะครับดูครับ วิ่งเร็วมากโอ้โหโอ้โห ไปนู่นแล้วครับ โอ้โห เหมือนจะหลุดนะครับ เดี๋ยวผมต้องลงไปเอาก่อนนะครับเหมือนจะหลุดครับ ยังดีนะครับที่มันเป็นเงี้ยงพับนะครับ ถ้าไม่ใช่เงี้ยงพับหลุดแน่นอนครับตัวนี้ นี่นะครับ ข้อดีของเงี้ยงพับนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับข้อดีของเงี้ยงพับนะครับ ไม่หลุดง่ายๆนะครับเพราะมันเป็นเงี้ยงพับ นี่นะครับถ้าเราดึงขึ้นปุ๊บ มันก็จะมีเงี้ยงพับ คอยกันไว้ไม่ให้หลุดนะครับ ตัวเจ็ดแปดขีดครับไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ แต่ก็ได้หนึ่งแต้มนะครับวันนี้ เดี๋ยวผมก็ เก็บปลาก่อนนะครับนี่นะครับ ครับหลังจากที่เราเก็บปลามานะครับ นี่นะครับ ตัวเจ็ดแปดขีดนะครับ นี่ครับ ไม่ค่อยใหญ่นะครับ แต่ก็ได้หนึ่งแต้มนะครับวันนี้ หมาย ใต้สะพานใหญ่นะครับ วันนี้มีลมครับ ตอนเช้าฝนตกครับช่วงบ่ายมันจะมีลม ปลาจะไม่ค่อยลอยนะครับตรงนี้มันจะเป็นน้ำตื้นนะครับ ปลาก็เลยมาตรงน้ำตื้นๆผมก็เลยมองเห็นนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยต่อนะครับว่า จะได้ตัวเพิ่มหรือเปล่านะครับจะได้แต้มเพิ่มหรือเปล่านะครับ ไปกันเลยครับ มาครับ วันนี้นะครับ พบกับผมชัยสไนเปอร์นะครับ ตอนนี้เราก็ได้หนึ่งแต้มนะครับวันนี้เราได้หนึ่งแต้มนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ใกล้จะ สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วนะครับ ใกล้จะห้าโมงเย็นนะครับ ก็จะเย็นมากแล้วนะครับ ประเทศเกาหลี แล้ว วันนี้นะครับ ตอนเช้าจะมีมีฝนนะครับ ตอนช่วงบ่ายนะครับ จะมีลมนะครับ ทิวทัศน์ในการมองปลานะครับ มันยากมากครับ มีลมนะครับ ปลาจะไม่ลอยเลยนะครับ ปลาจะอยู่น้ำลึกนะครับ ผมยิงไปทั้งหมดสามแต้มนะครับ สามแต้มนะครับ แต่หลุดไปสองแต้มนะครับ เสียดายมากครับ ไซส์ประมาณสักสองบวกนะครับ หลุดไปสองแต้ม ส่วนแต้มนี้แต้มที่ได้นะครับ ประมาณเจ็ดขีดแปดขีดนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ถือว่าเราทำภารกิจผ่านนะครับ วันนี้ครับ สำเร็จนะครับ ผมต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะนะทุกท่านนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับ ต้องขอขอบคุณมากนะครับ แล้วคลิปต่อไปผมจะตั้งใจทำดีๆ มาให้พ่อแม่พี่น้องนะนะท่านได้ดูกันนะครับ ต้องขอขอบคุณมากนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องนานาทุกท่านไปติดตามผมคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วตอนนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ